ต้องขอขอบพระคุณ กระบวนการยุติธรรม ที่ทำให้เราเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ใช้กระบวนการเนี้ย มันเป็นโอกาสที่ดี เราผ่านมา สิบห้า ปีเต็มๆ จนถึงวันนี้นะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คือตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ถึงศาลฎีกา เราต่อสู้มาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและข้อเท็จจริง แล้ววันนี้เนี่ยก็ทำให้ เรา เราก็พบว่าชีวิตชีวิตมันก็ โล่งใจ โล่งใจเราก็รู้ว่าต่อจากนี้ไปเส้นทางชีวิตเราจะทำอะไรต่อไปแล้วมันก็จะมันเป็นคดีสุดท้าย ก็ เราจะรู้เลยว่าสิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้ไปต้องทำอะไร แล้วติดในสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็น เป็น เป็นเป็นบทเรียนหนึ่งของชีวิตเราที่ทำให้เรารู้ว่า หน้าที่สื่อมวลชนเราเราทำหน้าที่สื่อมวลชนมาตลอดเหมือนน้องๆพี่เป็นนักข่าวเหมือนน้องๆเราจะใช้ชีวิตเราต่อจากนี้เป็นต้นไป ทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ดี เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่เราจะต้องทำชีวิตนี้จะอุทิศให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ คือมันเป็นคดีสุดท้ายใน ยี่สิบ ปี